ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ครอบครัวประเทศไทยตอนนี้กลายเป็นครอบครัวแซนด์วิช ไม่ได้ชอบทานแซนด์วิชไม่ได้มีฝรั่งมาอยู่ด้วยแต่เป็นครอบครัวที่แบบว่ามีทั้งคนรุ่น Gen X Y Z อยู่ในครอบครัวเดียวกันและแบกทุกสิ่งทุกอย่างและกำไรเป็นครอบครัวที่น่าติดตามสำหรับประเทศไทยครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ครอบครัวประเทศไทยตอนนี้กลายเป็นครอบครัวแซนด์วิช ไม่ได้ชอบทานแซนด์วิชไม่ได้มีฝรั่งมาอยู่ด้วยแต่เป็นครอบครัวที่แบบว่ามีทั้งคนรุ่น Gen X Y Z อยู่ในครอบครัวเดียวกันและแบกทุกสิ่งทุกอย่างและกำไรเป็นครอบครัวที่น่าติดตามสำหรับประเทศไทยครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับขนาดครัวเรือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะฮะปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำมาค้าขายรายได้นะครับแล้วก็คนก็มีอายุยืนยาวมากขึ้นนะครับคนตรงกลางก็ออกมาก็ทำมาค้าขายเงินเดือนก็จำกัดจำเขี่ยขณะเดียวกันเดี๋ยวก็มีลูกก็ไม่มีลูกมีลูกเองต้นทุนก็สูงด้วยเพราะว่าเงินเฟ้อก็แพงนะครับคำจำกัดความของคำว่า Sandwich Family นะครับหรือว่าครอบครัวแซนด์วิชในประเทศไทยตอนนี้น่าตามติดกันอย่างมากเพราะว่ามันกลายเป็นครัวเรือนในประเภทและยุคของเศรษฐกิจใหม่ในปัจจุบันที่ดูเหมือนว่า เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยฮะมันมีปัจจัยค่อนข้างข้อจำกัดเยอะมากสำหรับครอบครัวประเภท Sandwich Family ถ้าจะเทียบกับครอบครัวในสมัยก่อนหน้านี้ที่เป็นครอบครัวใหญ่หรือเป็นครอบครัวเดี่ยวคือจากมีลูกมีหลานแต่งงานแล้วออกไปอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับปัจจุบันปรากฏว่าเจ้า Sandwich Family เนี่ยนะครับได้มีการสำรวจข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติของประเทศไทยนะครับสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมครัวเรือนของไทยนี่แหละครับและออกมาได้อย่างชัดเจนเลยนะครับถามท่านผู้ชมเลยดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมคิดว่า ครอบครัวแซนด์วิชหรือ Sandwich Family เนี่ยนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมเนี่ยอยู่หรือไม่อยู่ในครอบครัวนั้นอ้าวส่งมาอยากรู้ครับนะฮะเอาง่ายๆเลยนะครับตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมมีครอบครัวอยู่เนี่ยนะครับอยากรู้ครับว่าตกลงครอบครัวของท่านผู้ชมในปัจจุบันเนี่ยเป็นครอบครัวแซนด์วิชหรือไม่แซนด์วิชนะครับส่งมานะครับถ้าของใครเป็นก็ตอบว่าเป็นนะฮะถ้าใครคิดว่าไม่เป็นก็ตอบว่าไม่เป็นนะครับส่วนใครยังไม่เข้าใจว่าตกลงไอ้ sandwich family หรือครอบครัวแซนด์วิชนี่เป็นยังไงเนี่ยมาดูกันนะครับผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติเขาบอกอย่างนี้นะครับตอนนี้ครัวเรือนในประเทศไทยนะฮะเข้าข่ายว่าเป็นครัวเรือนประเภทแซนด์วิชเนี่ยสามล้านสี่แสนครัวเรือน ในปีหกหกนะครับถามว่าคิดเป็นเท่าไหร่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนในภาพรวมทั้งหมดของประเทศไทย ผมเคยจำได้นะครับว่าในอดีตเนี่ยครัวเรือนของประเทศไทยมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าล้านครัวเรือนขึ้นแต่ข้อมูลในปีหกหกปรากฏว่าตอนนี้ครอบครัวที่เป็น Sandwich Family เนี่ยมีอยู่สามล้านสี่แสนครัวเรือน นะที่มีอยู่สามล้านสี่แสนครัวเรือนนะครับและคิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าลดลงเมื่อเทียบกับปีหกสิบคือถอยกลับไปประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับและคำว่า Sandwich Family ก็คือว่าสมาชิกในครอบครัวจะประกอบไปด้วยคนรุ่น Generation X คนรุ่น Generation Y และคนรุ่น Generation Z นะครับ X เนี่ยนะครับก็เนี่ยประมาณเนี่ยสี่สิบห้าขึ้นมาแถวนี้เลยห้าสิบกว่าๆเนี่ยนะครับก็คือเป็นยุคที่เรียกว่า X Generation ส่วน Y ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมีหลายชื่อมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Millennium ฟังดูแหม smart มากนะแต่ว่าชื่อจริงๆของเขาคือกลุ่ม Y และสุดท้ายก็มี The Bag เข้ามาด้วยแล้วกำลังจะบอกเข้าไปว่านี่คือกลุ่มยุค Gen Sandwich เพราะฉะนั้น กลุ่มคน Gen Y เนี่ยมีตั้งสี่ฉายานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Sandwich Y The Bag Millennium แล้วก็สมาชิกสุดท้ายอันนี้มีหรือไม่มีก็ได้ก็คือ Gen Z ก็หมายถึงว่าอะไรครับลูกที่เกิดขึ้นมาในช่วงประมาณตอนนี้วัยเบญจเพสนั้นไปสำรวจดูนะครับถ้าครอบครัวไหนเนี่ยมีครบสามรุ่นเนี่ยอยู่ในครอบครัวเดียวกันก็คือประมาณเขาเรียกว่าครอบครัวแซนด์วิชนะนั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะท่านผู้ชมตอนนี้เอาตัวท่านผู้ชมเองนี่นะครับอยู่ในครอบครัวแซนด์วิชอยู่หรือไม่อยู่หรือว่าใช่หรือไม่ใช่ลองส่งมาดูนะครับถ้าใครคิดว่าอยู่ใครคิดว่าใช่ก็พิมพ์ส่งมานะฮะทีนี้พอผลสำรวจนี้มันออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเออน่าสนใจนะพอ X Y Z ไปอยู่รวมกันในครอบครัวเดียวกันเนี่ยครอบครัวแซนด์วิชเนี่ยนะครับ สมาชิกส่วนใหญ่นะเป็นวัยแรงงาน แต่ดูแล้วน่าจะมีรายได้เยอะใช่ไหมปรากฏว่าเป็นวัยแรงงานแต่มีการพึ่งพิงสูงกว่าครอบครัวประเภทอื่นๆเนื่องจากว่าอะไรทราบไหมฮะครอบครัวแซนด์วิชเนี่ยนะครับ วัยสูงอายุเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันคนที่จะทำงานได้เนี่ยยังอยู่เล็กแล้วก็ช่วงอายุมันห่างกันมากนะครับดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ตอนนี้ปวดหัวสำหรับครอบครัวของคนไทยนะครับทีนี้สมาชิกครอบครัวแซนด์วิชเนี่ยนะครับ ถามว่าทำงานในระบบหรือนอกระบบเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแรงงานนอกระบบอีกต่างหากนะครับครอบครัวแซนด์วิชเนี่ยทำงานนอกนอกนอกระบบนะฮะ สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำอาชีพอะไรทราบไหมฮะเกษตรกรรมแล้วก็เป็นแรงงานทั่วไป ส่วนหัวหน้าของครอบครัวแซนด์วิชเนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำงานส่วนตัวนะไม่ได้อยู่ในระบบนะฮะ และก็ปรากฏว่าทำให้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดหลักประกันรายได้ที่มั่นคงหลังจากที่หัวหน้าครอบครัวเกษียณเนื่องจากว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ยตั้ง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำงานส่วนตัวแถม สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในอาชีพที่ไม่อยู่ในระบบนั้นท่านผู้ชมจะทราบดีนะครับว่าหลักประกันทั้งหมดมันจะมีปัญหาตอนที่เขาเกษียณต่อไปนะครับทีนี้ครัวเรือนแซนด์วิชเนี่ยนะครับมีค่าใช้จ่ายต่อรายได้ในการซื้อหาข้าวของอะไรต่างๆเนี่ยสูงกว่ากลุ่มคนทุกอื่นเลยนะครับโดยเฉพาะส่วนใหญ่มีรายได้ไม่สูงและพอไปดูระดับการศึกษาของคนที่อยู่ในครอบครัวแซนด์วิชเนี่ยนะครับอันนี้ขออภัยต้องพูดอย่างนี้จริงๆว่าผลการศึกษาเขาบอกอย่างนี้ส่วนใหญ่เป็นคนกลุ่มรายได้เป็นคนกลุ่มที่มีการศึกษาต่ำนะครับ จากสถานการณ์ตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้แซนด์วิชเจเนอเรชั่นที่อยู่ในครอบครัวแซนด์วิชกลายเป็นกลุ่มคนที่มีข้อจำกัดเยอะ แบกภาระไว้เยอะ แล้วก็มีสิ่งที่บอกว่าเหนื่อยเยอะนะครับเขาบอกงี้เลยนะฮะสิ่งที่ต้องแบกรับสำคัญก็คือหนึ่งความเปราะบางทางการเงินนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับ สี่สิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนแซนด์วิชเนี่ยนะ รายได้สุทธิก็หมายความว่าหักกลบลบหนี้กับหนี้สินกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับเหลือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเหนื่อยอย่างนี้เหนื่อยฮะถ้ารายได้สุทธิของครัวเรือนของครอบครัวแซนด์วิชหักสุทธิแล้วเหลือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และปรากฏว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลมๆมีหนี้สิน อีกทั้งภาระหนี้สินต่อรายได้ต่อเดือนสูงกว่าภาพรวมของครัวเรือนทั้งประเทศเอาหนักเข้าไปอีกก็แสดงว่าครอบครัวแซนด์วิชเนี่ยมีหนี้แบกไว้อยู่ไว้เยอะเหมือนกันนะครับและนั่นก็เลยหมายความว่าพอเราไปดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตโรคไรโรคภัยไข้เจ็บของกลุ่มคนแซนด์วิชปรากฏว่า กลุ่มคนแซนด์วิชเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มคนที่ต้องเจอกับโรคเรื้อรังที่ไม่ใช่โรค โดยธรรมชาตินึกออกไหมฮะเขากำลังหมายถึงอะไรทราบนะฮะ เอ็น ซี ดี เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า ผลสำรวจตรงนี้ บอกออกมาถึงกลุ่มคนที่ไปสร้างครอบครัวและอยู่ในสถานะที่เป็นทั้งตัวเองก็เป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า Y the Back Millennium แล้วพอมาสร้างครอบครัวซึ่งเป็นแบบลักษณะของแซนด์วิชก็คือมีทั้งพ่อทั้งแม่มีทั้งตัวเองแล้วก็มีลูกด้วยซึ่งอายุอานามเนี่ยมันห่างกันเยอะส่วนคุณพ่อก็อายุยืนยืนคุณพ่อคุณแม่คุณแม่สุขภาพแข็งแรงอายุยืนส่วนลูกลูกเองก็เพิ่งแต่งงานพอมีพอมีลูกช้าไอ้ตรงนี้ก็ปรากฏว่าเพิ่งจะเป็นวัยรุ่นกันอยู่เลยเพราะฉะนั้นความสามารถในการหารายได้ช่วงของระยะเวลามันเลยต่างกันนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมในสังคมไทยนะฮะจากผลสำรวจของทางด้าน สำนักงานสถิติแห่งชาติของประเทศไทยนำมาเล่าสู่กันฟังกันนะครับ